โคตรเท่อย่างกับอเวนเจอร์ทุกคน อู้แล้วมันมาข้างหลัง คือ titan มายังจุดนี้แล้วแล้วก็คือสูญเสียทางด้านของกลุ่มอะไรทุกคนไปแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ตอนใหม่ นายมาทำอะไรตรงนี้
Not supposed to be.
นายไม่ควรอยู่ที่นี่ เอาละฮะสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel วันนี้คุณ DaFuqBoom ได้มีการปล่อยคลิปรวมซีซั่นที่ ยี่สิบสาม ออกมา ซึ่งมันก็จะเป็นการรวม อี พี ที่ หกสิบเก้า จนถึง อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองครับ ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นาทีต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะยาวมากๆเลยนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีการเพิ่มตอนพิเศษหรือว่าฉากลับเข้าไปด้วย และด้วยความยาวที่มันค่อนข้างจะนานมากๆ ดังนั้นผมจะขออนุญาตแยกคลิปเป็นสองคลิป คลิปนี้เราจะทำการ reaction หรือดูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกๆคน ส่วนอีกหนึ่งคลิปนั้นเราจะทำการสรุปเนื้อหาตอนพิเศษที่ถูกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคลิปนั่นเองครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิป Skibidi Toilet ซีซั่นที่ ยี่สิบสาม ของคุณ DaFuqBoom กันเลยดีกว่าฮะ DaFuqBoom Present Skibidi Toilet ซีซั่น ยี่สิบสาม เอาเว้ย เราจะไล่เริ่มดูตั้งแต่ อี พี ที่ หกสิบเก้า จนถึง เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการรวม อี พี จนกลายมาเป็นทางด้านของซีซั่น ยี่สิบสาม ความพิเศษของการรวมซีซั่นนั่นก็คือจะมีฉากพิเศษหรือว่าตอนพิเศษถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองครับ คราวนี้ต้องมารอดูว่าฉากพิเศษที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีเยอะขนาดไหนแล้วก็จะอยู่ในช่วงไหนบ้างครับ เอาวะ let's go ไอ้ตรงนี้มันเป็นเหมือนเหมือนคุกเหมือนแบบว่าที่จองจำหรือว่าห้องทดลองอะไรสักอย่างของพวก Skibidi Toilet ครับ ตัวไหนที่ทดลองไม่ได้เลือกก็เผามันทิ้งไปอะไรประมาณนั้น ส่วนทางด้านของบูสูนี่ก็เป็นเหมือนแฮกเกอร์ประจำทีมไปเลยครับ อย่างที่บอกไปครับว่า อี พี ที่ หกสิบเก้า จนถึง เจ็ดสิบเอ็ด อ่ะเราดูแล้ว สิ่งที่เฝ้ารอจริงๆนั่นคือ ฉากลับหรือว่าตอนพิเศษที่ถูกเพิ่มเข้ามามันคือตอนไหนนั่นเองโอ้โหแต่ฐานมันใหญ่อยู่เหมือนกันนะ พวก Toilet โหมีเลือดด้วย มาแล้วไง Mutant Skibidi Toilet ที่แขนเป็นแบบ Terminator เป็นเหมือนพวกคนเหล็ก โอ้ย คิดอะทุกหูเหรอ ตอนนี้พวก Black speaker man กับทางด้านของคิริโตะหรือว่าพัชเจอร์ camera man คือยังรักกันดีอยู่ ยังไม่ตีกัน เดี๋ยวตอนจากนี้มันจะตีกันละ มีผู้บุกรุก มีผู้บุกรุก เอาแล้ววะ พวก Toilet รู้แล้วนะว่ามีคนเข้าไปยังฐานของพวกมัน อันนี้มันกรีนไหม ผมเป็นสองตัวขวาเหมือนใส่แบบเสื้อด้านในเป็นสีเขียววะ ตามสเต็ป แล้วก็บูมกลายเป็นโกโก้ขัน ไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet มองเว็บแรกอ่ะผม ตอนแรกที่ผมดูผมไม่คิดว่ามันเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นแบบ Giant Toilet ทั่วไปอะไรเงี้ย เนี่ยมันเป็นแบบ blue ไม่ไม่ blue ดิ green ดิ เนี่ยอยู่ชุดข้างในดิ เอาว่ะ ต้องปิดอ่ะ คือไม่ปิดแม่งคือแตกหมด ฉันบอกว่าอย่าเพิ่งปิดยังไงเล่า ทำไมได้ไม่ฟังกันเลย โกรธโกรธโกรธ แต่ทางด้านของ Black Speaker Man ก็เข้าใจแหละ เอากล้วยไปกินไปไมเคิล <laughs> แจกกล้วยไปหนึ่งหวี แจกกล้วยไปหนึ่งหวี คือ Black Speaker Man ก็ไม่ตอบโต้เพราะว่ามันก็ต้องโกรธอะแบบทิ้งเพื่อนเขาตายอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้อะ แต่มันก็เป็นเหตุจำเป็นนะ เราจะตกไปทางนั้น ไหนว่าไง ถ้าเกิดตกไปทางนั้นเนี่ย มันจะมีทางด้านของพวก G-Man คอยสั่งงานพวกลูกน้องมันอยู่ ฉันคิดว่าเราไปทางนี้ดีกว่านะ มาแล้วว้าเริ่มขยับ เป็นเหมือนหัว G-Man จริงๆนะ และภาพทั้งหมดถูกส่งมาที่ลาร์ค tv man เอาแล้ว เจอพี่เบิ้มกันหน่อย สาม titan การอัปเกรดเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีการอัปเกรดช่วงแรกๆที่อัปเกรดให้ทางด้านของ Titan TV Man นะ ที่เพิ่มลำโพงเข้าไปที่หน้าอกอ่ะ อยู่นิ่งๆสิ แล้วนายรับพลังของฉันไป อ๋อ ได้พลังแล้วแข็งแรงขึ้นมาเลย เจอโด เอาเรื่องก่อบ้างดีลูกพี่ no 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 ไม่ใช่ของเล่นเด็ก ไปวะ โถเอ้ยไปก็ได้ว่า <laughs> มันก็จะเป็นฉากที่เราเคยดูกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะ ทางด้านของกลุ่มอาริไอคนอื่นก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปยังฐานบัญชาการของพวกโถส้วมแล้วครับ มี jetpack มี เลนส์กรองแสง มีทางด้านของที่ปิดหู โคตรเท่อย่างกับอเวนเจอร์ทุกคน มาดิ พร้อมจะลุยละมานานแล้ว โอ้ย นี่ฉากใหม่ปะ Astro Skibidi Toilet ทุกคน นี่คือฉากใหม่ ที่ถูกเพิ่มเข้ามา ทำไมตัวมันเล็กจังอะ อะไรวะ อุ้ยนี่สิ ของจริง มันน่าจะต้องมีชื่อที่เรียกต่างกันหรือเปล่า ไอตัวเนี้ยแม่งตัวขวางแม่งโคตรจริงทุกคน อย่างดุ เอาวะ ต้องมาดูว่ามันจะเชื่อมเรื่องกันยังไงอะ อู้แล้วมันมาข้างหลัง เชดโดมาแล้วทุกคน ดูหน้ามันโคยาอู ปล่อยลำแสงออกจากตาได้ด้วยเหรอ เอาวะ อันนี้เป็นฉากตอนที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็นฉากที่พวกอาริอันกำลังจะบุก ฐานทัพโถส้วมนี่โคจรแล้ว เรียบร้อยโดนจรวด rocket launcher ยิงแตกกันไหมแต่ผมชอบมากเลยนะไอ้ตัวยิงปืนคู่อ่ะไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกัน ไปเว้ย อันนี้เป็นเหมือนปืน blaster ของ Titan Speakerman เลย ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าวิวัฒน์มาด้วยกันหรือเปล่านะ เป็นสันเขื่อนครับทุกคน โอ้โหแล้วคือแบบว่า คือตอนนี้ตอนที่ดูครั้งแรกคือโคตรมัน ตอนนี้ดูก็ยังมันอยู่ดี อู้ยอะไรวะนะ rocket launcher แน่นอน แล้วคือมันแม่งมีโล่อะ คือมีโล่กันเอาไว้ ยิงไม่เข้าอ่ะ มันไม่ได้ขับผมขับเอง มาแล้วเว้ยพี่ใหญ่จัดเด้อุ้ยบึ้มบั้มกันไปน้อง โอ้โหยิงสวนอยู่เหมือนกันนะ ยิงใครไม่ทราบ ผ่านมาอัดหน้าไปอีกหนึ่งด้านหลังเหรอ เรียบร้อย มาว่ะ ยิงเลเซอร์อย่างกับจีแมนเลยทุกคนอุ้ยมาว่ะเอาแขนตัดแบบว่า teleport มาตัดเลย เชดโด ไฟไหม้หมดเลย เอามาดิเอาพลังของข้าไป หู สั่นสั่น เฮ้ยพลังมาเต็มเปี่ยม โอ้แล้วพวก toilet อย่างเยอะ คิดว่าเจ๋งอย่างนั้นเหรอ โคตรแบบว่าโคตรข้างอ่ะ โอ้ แล้วถอดมาแล้ว Toxic Titan Cameraman อยู่ใน Toilet Tower Defense <laughs> มาว่ะ ตอนนี้คือล้อมน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบลำอะแต่พี่ Titan Speakerman จัดให้ อย่างเท่เลย แล้วดูท่าลงนะ แอคอาร์สมาร์ทด็อก <laughs> อย่างเท่ เกินไปมุ้ย แจ๋วไปเลยสิบเต็มสิบไม่มีหัก มาแล้วเว้ยดีเจ จัดไปหนึ่งบทเพลง แล้วก็ บูม มาแล้ว แอสโต ไอตัวนี้แม่งโคตรเก่งอ่ะนี่ดูดิมันรับกระสุนพัดอู้ แล้วกระสุนพัดมาอะไรด้วย หลบลูกกระสุนอีก เจ้าบ้านี่อยากตายนักหรือไง ฮ่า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  พวกแกทุกคนต้องตายสับไปหนึ่งทีอู้ยแล้วดูดิ คือรับมีดแล้วปาใส่ทางหน้าของ Titan TV Man เขาไปอีกอะ บ้าจริง ไอ้นี่มันร้ายจริงๆอืมมีช็อต บอกเลยว่าเกี้ยวกาด มาแล้วแกงเพื่อนหญิงพลังหญิง โอเคทุกคน เราจะบุกเข้าไปข้างใน ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ไปครับ ทุกคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้คือรู้เหตุการณ์ละ มันจะมีอะไรอยู่ข้างบนนั่นนะ อุ้ย ทำไมไฟดับล่ะ เกิดอะไรขึ้น บ้าจริง มีคนเข้ามา มีคนเข้ามา มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน อุ้ย แล้วก็แตกหนึ่ง มันคือตัวอะไรไอหัวโม่งเนี่ย มันคือ Skibidi Toilet นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าคืออุ้ยช็อตนี้ คือยอมพีชีพทุกคน เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ รวมคิริโตะ เราต้องไปกันต่อ ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้น รีบไปซะ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง ปีนเอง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 โคตรเท่ ลิฟต์ล่วงพอดีอ่ะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นคือแตก เฮ้ย ต้องมายุ่ง <laughs> ยังงอนอยู่ ยังงอนอยู่ เราจะไปทางขวา ฉันพร้อมจะลุยเวลามานานแล้ว โอ้โห แล้วมันคือมันมืดมากอ่ะ ฉันคิดว่าพวกเราต้องใช้โหมด night vision แล้วแหละ ฟุ๊บ นี่ ย่องย่องย่อง โอ้โอ ไฟติด งานเข้าแล้ว อู้ย รีบเปิดประตูให้ไว เปิดด้วยปิดด้วยนะ มาแล้วทุกคน อันนี้มันเหมือนห้องทดลองปะอันนี้ผมจำฉากนี้ไม่ได้อ๋อ ใช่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  มันคือเป็นเหมือนแลบ ที่พวก Skibidi Toilet เคยใช้เอาไว้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นทางหน้าของ เอ่อ เกี่ยวกับทางด้านของ Alpha Hill Lab นะฮะ รับทางด้านของตัวแอดมินคนใหม่เข้ามา มีแฟ้มของพวกทีวี บ้าจริง เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ อุ้ย เจ็บแทนตลอด เจอจากนี้อะไรเจ็บแทนตลอด แล้วโดนสะกดจิต แล้วตอนนี้คือโดนสะกดจิตโอ้โห นายตั้งสติไว้เดี๋ยวจะจัดการมันเอง ใส่แว่นก่อนแว่นจะเป็นแบบวงกลมนะไม่ใช่เป็นแบบเหลี่ยมนะอันเนี้ยจะเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่อู้ยจิ้มเข้าไปหนึ่งที กรีดอัดหูเข้าไป มาดิดิมาดิดิ หน้าแหกไป เหลือสอง เพราะ พวกบูสูตรพวกนี้คือแบบ เหมือนจะบาดเจ็บหนักนะครับนี่ไง อุปกรณ์ที่ Secret Agent ให้มา เราคงต้องไปกันต่อทุกคน เชโดเอาแล้ววะอาวุธ เอาหูฟังมานี่แน่ แล้วก็ jetpack มาด้วย นี่แน่ อันนี้เป็นน่าจะเป็นส่วนการทดลองของพวก toilet แหละ ไป let's go โหแล้วประตูมันเยอะมากจะไปบานไหนอะ บานใหญ่เหรอ เสียงเหมือนมีใครเคาะอยู่นะหลังประตูนะ นี่นี่นี่ฉากนี้ ที่เหมือนว่าจะแบบหายตัวได้นะ การส่งข้อมูลแล้วก็การบันทึกล้มเหลวนะครับ มันไม่เห็นเรา บ้าจริงที่เราหายตัวได้เหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่มีคนอยู่ข้างหลัง ข้างหลังตัวนั้น ใช่ไหมมันคือตัวที่ใส่เสื้อด้านในสีเขียวที่มันตายตอนแรกสองตัวปะทุกคน ผมรู้สึกว่าใช่นะ จี๊ด เปิดประตู เนี่ยฉากเนี้ย ไม่รู้ว่า DaFuqBoom เขาสั่งด็อกเตอร์หรือยังไงวะทุกคน มาละปิดประตูก่อนอู้ ยิงกระจาย ใส่ติด Skibidi Toilet อู้ยแล้วคืออุปกรณ์ DaFuqBoom คือแฮกได้ทุกอย่างอะ ไปไหนด็อกเตอร์มานี่ก่อนเฮ้ย คุยก่อนมาล่ะ ยังไง จะบ้าพวกนี้นี่มันกวนใจจริงๆกรีด เข้ามาตัวตัวดีกว่าเราอะ มาเลยไอ้ด็อก โอ้ยมาใช้ปืน มาดิ มาดิไม่มีตัวตัวครับผมโอ้โห อันนี้คือฉากที่โดนตัดขาดครึ่งมาดิโอ้โหโดนจับไปอีกหนึ่ง เอาวะใจมันสู้วะมาดิไอ้ด็อกเตอร์ โอ้โห คือแบบว่ามันก็เก่งนะไซติสอะ เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง แตกเลยนะ ไม่น่าจะซ่อมได้แล้วด้วยดูจากทรง มาแล้วกำลังเสริม อุ้ย ยังไง มันดูดอะไรไปควันดำๆสักอย่าง อู้แล้วด็อกเตอร์กระเด็นไปเลยอ่ะ เอาแล้วว่าเอาแล้วว่าเอาแล้วว่ามันมีของเล่น ทุกคนถอยก่อน มาแล้วใจแอน ใจเต้นใจติด Skibidi Toilet แล้วก็ยิงกระจุยกระจายหมดเลย คิริโตะยังรอดอยู่นะมาแล้วกลุ่มเพื่อนหญิงพลังหญิง อู้ ลา camera man โอ้โหแล้วนี่คือแบบมันไม่กลัวฐานพังเลยนะมันยิงขนาดเนี้ย ยังไง ไอ้ด็อกเตอร์คิดว่าเจ๋งเหรอ คิดว่าเจ๋งเหรอครับ <laughs> โดนอะไรนะตอนนี้ผมจำไม่ได้ น่าจะ TV Woman ป่ะ ใช่ไหม นี่ไง จิ้ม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  ที วี Woman กับทางด้านของ Speaker Woman ยังไงด็อกเตอร์ <laughs> ฉันหนีก่อนละ จะหนีไปไหน <laughs> หนีไม่พ้น พัดมากกลางอกไปหนึ่งเอาไปพี่เบิ้ม ปีไปหนึ่งทีอ่ะน้องเล็กเอาไป โอ้ไม่เป็นไรนะ อืมแก แล้วก็ทุบ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต <laughs> ไอ้ด็อกเตอร์ เหมือนเขาพูดอะไรสักอย่าง โหแล้วคือแบบไหม้ไปเลย บ้าจริง นายไหวไหมเพื่อน ฉันไม่ไหวแล้ว แตกไปอีกหนึ่ง การส่งข้อมูลและการบันทึกล้มเหลวนี่ไงบูสูตรยังอยู่ แล้วก็หายตัวไป นี่ไอตัวที่เสื้อเขียวด้านในสองตัวจริงๆตอนที่ว่าหนีทางด้านของไมเคิลแจ็คสันนะทุกคน ผมว่าใช่ ที่มันมีคือพวกนี้มาทำงานให้กับ Secret Agent เลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบทพูดนะครับ
Well done.
ทำได้ดีมาก
Thanks to you that the scientist is.
ต้องขอบคุณนายจริงๆ ที่ทำให้เจ้านักวิทยาศาสตร์คนนั้นแพ้พ่ายลงได้ แต่ไม่ว่ายังไง
Threat.
มหันตภัยที่ใหญ่คนนี้ก็กำลังจะเข้ามา
That's why certain things
และด้วยเหตุผลนี้
have
บางสิ่งบางอย่าง
secret.
ยังคงต้องเก็บเป็นความลับต่อไป
There is No evidence left
ตอนนี้ไม่มีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่แล้ว
except one
ถ้าจะเหลือก็มีเพียงอย่างเดียว แล้วก็ชี้ไปที่คิริโตะ
You did not.
การต่อสู้ครั้งนี้นายจะไม่ได้ไปต่อ ก็คือหลักฐานที่รู้ว่า DaFuqBoom มีตัวตนเนี่ยก็คือคิริโตะ ทำให้คิริโตะเนี่ยไม่ได้ไปต่อนะครับ บ้าจริง ฉันต้องตายอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย ฝากทุกคนด้วยนะเพื่อน ฉันไปก่อน เรียบร้อย เราสูญเสียทางด้านของพันเจอร์ camera man ไปอีกหนึ่งครับ อันนี้เป็นฉาก ฉากตอนรวม อี พี ที่ เจ็ดสิบ ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าผมดูไปแล้วนะ ผมมาดูย้อนหลังไปแล้ว ก็จะเป็นทางด้านของพวกกลุ่มอาริอันแหละ ที่เห็นเหตุการณ์ต่างๆอยู่นะครับ เฮ้ย นี่ตอนใหม่ ใช่ นี่ตอนใหม่ทุกคน
What are you doing here?
นายมาทำอะไรตรงนี้
You're not supposed to be.
นายไม่ควรอยู่ที่นี่ คุณ DaFuqBoom
Get back and stick.
กลับไปทำตามแผนเดิมซะ
I'm sure
ฉันมั่นใจนะ
you
ว่านายจะทำตามภารกิจได้สำเร็จ เอาแล้ววะ อันนี้คือคนข้างนอกนี่คือเข้ามาแล้วเหรอ นี่คือฉากใหม่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำสรุปให้อีกทีนะว่ามันหมายถึงอะไรยังไง อันนี้ใหม่ไหม ไม่ใหม่ไม่ใหม่ อันนี้ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดจำได้ เป็นฉากที่ทีวีของ titan ทีวีปล่อยมา โอ้โหโดนจรวด ใส่ไว้ก่อน ไอ้เจ้าบ้านี่ แกไม่รอดเงื้อมือข้าแน่ เงี้ใครไม่รอดกันแน่ฮะ ทำอะไรข้าไม่ได้แล้วฟึ้ง แต่หวยมาออกที่ พี โอ วี ได้ไงอ่ะ พวกเราเอาปลาอีกหนึ่ง ฉากระเบิดเหรอ เต้น เต้นตลอด เต้นไม่หยุด อะไรอ่ะ อ๋อ ผมจำได้ละ เป็นฉากที่ทางด้านของไอ้ฐานฐานลับอะไรสักอย่างอ่ะ ที่อยู่ข้างใต้ใช่ไหม มันอยู่ข้างล่างนี่ เราต้องเจาะมันลงไป ไม่ต้องเจาะ เดี๋ยวเปิดให้เอง ฟืน เอาเลยเว้ย เชด ผมว่ามันต้องมีอะไรสำคัญแหละ มันไม่งั้นมันไม่มันไม่ย้ายหนีนะตรงนั้นอะ นี่มาแล้ว ผมชอบนะ G-Man อะเออ ผมชอบตัวละคร G-Man แล้วไม่รู้อ่ะมันรู้สึกถูกโฉลกยังไงไม่รู้ เอาว่ะ Mutant Skibidi Toilet ไอ้ร่างนี้คือเท่มากอ่ะมีทั้งปืนเลเซอร์มีทั้ง buzzsaw อ่ะ อย่างเท่ อย่าขิวอย่าขิวอย่าขิวเพื่อกันพวกกัน <laughs> แก จะมีอีกไหมฉากพิเศษอ่ะ อันนี้เป็นสังล่างของแอสโตครับ แต่ผมไม่เห็นที่มันเป็นโถส้วมนะ หรือเป็นโถส้วมแบบใหม่ แบบบางสลิมอะไรเงี้ยหรอ เฮ้ย ใช่ไหม ฉากมาอีกฉากทุกคน อุ้ยคือ titan มาดังจุดนี้แล้วแล้วก็คือสูญเสียทางด้านของกลุ่มอะไรทุกคนไปแล้วอ่ะ เอาว่ะ ต้องบวกต้องบวก เหมือนเขาพูดอะไรสักอย่าง โอ้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Skibidi Toilet Season ยี่สิบสาม จากช่องคุณ DaFuqBoom ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกในการสรุปเนื้อหา ว่าตอนพิเศษที่ถูกเพิ่มเข้ามามันมีอะไรบ้างนั่นเอง ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลหรือว่ามีทฤษฎีอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะ ผมจะได้ทำการรวบรวมแล้วก็สรุปทีเดียวเลยนั่นเองนะครับผม คลิปนี้มันค่อนข้างจะยาวมากๆแล้ว ผมอาจจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ซึ่งก่อนที่เราจะจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันด้วยด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็น่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว